เตรียมตัวปลูกผักนะคะ ทุกคนฝนลงเม็ดแล้ว เบี้ยมันนะคะ ทุกคน วันนี้ฝนมันตกนะคะ จะปลูกมะละกอนะคะ ทุกคนนี่ ได้มาแล้ว พันธุ์แขกดำนะคะ ทุกคนเนี่ย นะคะ พันธุ์แขกดำนะคะ จะปลูกนะคะ ทุกคน นี่นะคะ คนปลูกก็อยู่ตรงนี้นะคะ ทุกคน อันนี้ปลูกข่าก่อนนะคะ เพราะว่า Maewhan ได้ข่ามาข่าใหญ่ด้วยนะ นะคะ อันนี้ปลูกแล้วเกิดแล้วนะคะ ทุกคน นี่เกิดแล้วกำลังงอกงามเลยนะคะ ทุกคนนี่ นะคะ กำลังงามนะคะ ทุกคนนี่กำลังติด เพราะว่ากำลังติดพอดีนะ Maewhan ปลูกได้สักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะนี่นะคะมะเขือนะ แล้วก็ข้าวโพดนะคะ ปลูกคะกันไปเนาะ นะคะ ทุกคนแล้วก็นี่ก็จะปลูกปลูกข่า ปลูกข่านะคะ ปลูกข่านะคะนี่นะคะ คนปลูกนะคะ ทุกคน สวนหย่อม ใหญ่นะใหญ่ๆนะคะ ทุกคนแต่ว่า นี่นะคะ สวนหย่อมอันใหญ่กว้างใหญ่ไพศาลนะคะ ทุกคน <laughs> นะคะ ก็จะปลูกข่าปลูกตะไคร้นะครบวงจรนะคะ ทุกคน วันปีนี้เพิ่งจะเริ่มนะ เพิ่งจะเริ่มนะ นะคะนี่จัดแจงปลูกนะคะ ทุกคน เลยนะคะ อันนี้ข่าอันนี้ข่าใหญ่นะคะ ทุกคนเนี่ย ลงแล้วเรียบร้อยนะคะ ลงแล้วเรียบร้อยนะข่าใหญ่นะคะ ทุกคนนี่ กอใหญ่นะ เดี๋ยวต่อไปก็จะจะเขียวไปหมดนะคะ ทุกคน นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันเพิ่งเริ่มเนาะ มันเพิ่งเริ่มนะคะ ทุกคนนี่นี่นะคะ ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนจ้า นะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราติดตามคลิปต่อไปนะคะ ทุกคน